จบเกมนะครับบิ๊กแมตช์นะครับวันนี้นะครับที่รังปืนใหญ่นะครับอาร์เซน่อล1นะครับแมนซิตี้3เป็นเกมต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยนะครับอาร์เซน่อลดีกว่านะครับ ครองบอลเยอะกว่าแล้วก็มีโอกาส มากกว่านะครับแต่ว่าจบด้วยเสมอการเสมอกัน 1-1 นะครับครึ่งหลังแมนซิตี้เนี่ยปรับเกมมาดีนะครับ เรียกว่า ทำให้เกมรุกของอาร์เซน่อลเนี่ยนะครับโดยเฉพาะซาก้าเนี่ยนะครับเงียบไปเยอะนะครับแล้วเขาก็ฉวยโอกาสทุกครั้งที่อาร์เซน่อลผิดพลาดนะครับเช่นลูกแรกนะครับโตมิสึจากบอลสั้นเดอะบอยชิปข้ามหัวเร็วเข้าไปลูกที่2เป็นกาเบรียลจากบอลสั้นนะครับสุดท้ายเป็นแจ็คกริดยิงเข้าไป นี่คือความสามารถของทีมแชมเปี้ยนนะครับแมนซิตี้นะครับทุกครั้งที่คู่แข่งผิดพลาดเขาก็ฉวยโอกาสนะครับได้แล้วก็ทำประตูได้นะครับ ไม่มีไม่เยอะครับที่แมนซิตี้จะ เล่นกับใครแล้ว มีโอกาสไม่มากแล้วก็ครองบอลน้อยกว่าวันนี้อาร์เซน่อลเหนือกว่าในเรื่องของสถิตินะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วแมนซิตี้คือทีมที่ได้3แต้มทีมที่โชว์ให้เห็นแล้วว่าทำไมว่าเขาถึงเป็นแชมเปี้ยนนะครับแล้ววันนี้3แต้มของพวกเขา ทำให้ขึ้นไปเป็นนำจ่าฝูงนะครับ ต้องรอดูครับว่าอาร์เซน่อลจะเป็นยังไงในการไล่ นะครับกับทีมที่เป็นแชมป์เก่าและเป็นแชมป์4จาก5ครั้งหลังสุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้เออร์ลิงฮาลันด์นะครับที่ตอนแรกบอกว่าไม่ฟิตพอลงสนามได้เนี่ยเป็นความแตกต่างของเกมเลยนะครับทั้ง3ลูกของซิตี้เนี่ยฮาลันด์นั้นมีส่วนหมดนะครับกับทั้ง3ลูกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าแฟนบอลเรือใบนะครับก็คงจะ happy ครับเพราะว่าทีมปีนี้พวกเขาเหมือนกับไม่ดีและไม่ดีครับมีเกมพลาดง่ายๆแพ้ง่ายๆมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็คือจ่าฝูงอังกฤษครับผม